เชื่อว่าโลกอ่ะมันแบน เชื่อว่าโลกแบนทั้งยุคเลยนะคะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่มีการ
ปวดท้องอ่ะ ปวดท้อง
พากันเพื่อไปหาเครื่องเทศไปหาเครื่องเทศนะคะที่ทวีปเอเชีย
ปวดท้อง
เพราะว่าคนในยุคกลางเนี่ยเขาต้องการเทศเพราะว่าเครื่องเทศมีค่ามหาศาลนะคะในยุคนั้น
ปวดท้อง ครูคะหนูปวดท้องขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ยุคกลางกับพวกโรมันในยุคกลางนะคะแล้วคราวนี้ก็ทำให้ โอ้ยครูปวดท้อง นักเรียนครูปวดท้องมากเลยลูกเดี๋ยวครูมานะลูกนะครูไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวครูมาค่ะ ยศจะไปไหนลูก
เข้าห้องน้ำค่ะ
ครูเข้าก่อนครูปวดมากเลย
หนูเข้าก่อน หนูก็ปวดมากเหมือนกันหนูเข้าก่อน
ครูปวดที่ปวด
หนูหนูปวดด้วยกัน
งั้นไปพร้อมกันไปลูกไป โล่งจังเลยสบายตัวแล้ว ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีจังเนาะปลอดโปร่งดีด้วยนะคะเนี่ย สะอาดดีกลิ่นก็หอม
โล่ง โหขนาดในห้องน้ำยังมีสัญญาณไฟฟ้าให้ใช้เลย ไปเช็คงานที่ครูสั่งดีกว่า อ๋อให้จด ในสมุด เอ้าครูยังไม่ออกมาอีกแล้วเนี่ย
ทำไมครูไปเข้าห้องน้ำนานจังไม่กลับเลย
เอา ครูไปตั้งนานแล้วได้ล่ะ นี่มันเลิกเรียนแล้วเด้
เนาะ มันนานมากเลย
ไม่ใช่ครูแอบหลับในห้องน้ำบอก
เอาไงเรา ไปดูบ่ไป แกห้องน้ำสะอาด
จริง
ฉันรู้สึกว่ามันหอมมากฉันชอบอะไรแบบนี้
จริง อุ้ยหอมมากเลยอะ
ดูสิมีของครบถูกสุขลักษณะมาก
กระจกใสมาก
ไฟก็จะ
ถูกต้อง
สวยไงแก เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนเพื่อความสวยอันนี้มันใช้ยังไงอะ <laughs> ใช้ยังไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูพวกแกก่อนนะ วิเฮ้ย คิดเหมือนเขาปะ
อะไรเหรอ
อะไร ทำไมครูไปนานจังอะ
เออนั่นน่ะสิ
จริง
เอา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเธอได้ยินไหม
นั่นดิเสียงผีปะ
ไหนฟังฟังฟัง
เฮ้ย เสียงมาจากห้องนี้อ่ะ
ไปเปิดสิ ไปสิ
เสียงมันมาจากห้องนี้นี่
เอง
เปิดสิ
เขากลัว อย่าเพิ่งตั้งสติ
มันถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว ก็ห้องน้ำมันสดชื่นนะลูกครูก็เลยเผลอหลับไปนะคะ
โรงเรียนของเราได้ดำเนินตามโครงการสุขาดีมีความสุข หรือ Happy Toilet นั่นเองนะคะ ตามหลัก ห้าสอดังนี้ หนึ่ง สะอาด โรงเรียนของสตึกของเราได้ทำการรักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ โถปัสสาวะ โถส้วม และอ่างล้างมือ สามารถเป็นพื้นที่ให้ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการด้วยค่ะ
สอง สะดวก โรงเรียนของเรามีการซ่อมแซมบำรุงประตู และระบบน้ำให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของผู้ใช้งานค่ะ
สาม สบาย โรงเรียนของเรามีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ปลอดภัยค่ะ
สี่ สุขอนามัย โรงเรียนของเราได้มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ ถูกหลักอนามัยเพื่อความพึงพอใจของผู้ใช้งานค่ะ
ห้า สวยงาม โรงเรียนของเราได้จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้สวยงาม เพื่อให้ผู้ใช้บริการเกิดความประทับใจครับ